สวัสดีครับผมปื้มจาก เอช พี ซี กะลานะครับและ
สวัสดีค่ะหนูจาก เอช พี ซี กลาดค่ะ
วันนี้ครับเรามีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับเป็นรถอะไรพี่นุ้ย
ตัวนี้เหรอคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเรียกผู้รู้มาบอกได้ไหม
เดี๋ยวให้เจ้าของรถเข้ามาอธิบายเองเลยดีกว่าเรียนเชิญคุณปั๊กครับผม
สวัสดีครับป้าครับจากอเมสนะครับผม
นี่เลยค่ะ
นี่
Alphard Hybrid X ปี สองพันยี่สิบ สีพิเศษ
คันนี้เป็นสีพิเศษด้วย
เริ่มที่กระจังหน้านะครับ เป็นแบบไหนครับเพิ่ม
อันนี้นะครับเป็นทรงโครเมียมนะครับแนวตั้งนะครับซึ่งหน้านี้นะเป็นหน้าที่เป็น minor change แล้วนะครับสำหรับ Alphard สามสิบ เริ่มตั้งแต่ปี สิบแปด สิบเก้า และคันนี้ปี ยี่สิบ มีออปชั่นเพิ่มเติมมามากกว่าปี สิบแปด สิบเก้า ด้วยและที่ตรงกระจังหน้านะครับยังเพิ่มกล้องมาให้อีกซึ่งแน่นอนเป็น สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบเลยและมี Daylight นะครับติดตลอดการใช้งานไปเลย
คันนี้มีพิเศษเพิ่มมานะครับ ติดฟิล์มกันรอยรอบคันแล้วเรียบร้อยครับผม
อ๋อ
ก็การรอยการสะเก็ดหินนะครับ การรอยขีดข่วนเลอะเทอะก็ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายครับครับ
เรียบๆเงาๆอย่างนี้นะครับกันรอยเรียบร้อยแล้ว
ไปกันต่อที่ล้อเลยครับผม
มาครับ
ล้อเป็นแบบไหนครับเพิ่ม
ล้อนะครับเป็นล้อโครเมียมนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยางปี ยี่สิบสอง จาก Falken เลยใหม่ๆและถัดมาที่กระจกด้านข้างนะครับก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยพร้อมกล้องที่บอกว่ามี สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองมาแล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในของเรากันเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในของเรากันเลยนะครับประตูคันนี้สามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้าสไลด์ไฟฟ้าด้วยการจิ้มปุ่มได้เลย
อุ้ยอันนี้ไม่ได้มาพร้อมรถนะครับผมมีแต่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ
เอาเข้ามานั่งตอนไหนเนี่ย เปิดมานะครับก็จะเจอกับเบาะผ้าสีเบจนะครับที่บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเปิดแต่อย่างใดเพราะว่าเรามีการเคลือบสารกันน้ำมาแล้วเรียบร้อยถึงทำน้ำหกใส่เบาะนะครับก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย
และที่สำคัญนะครับอ่า Alphard เนี่ยก็จะเป็นรถครอบครัวนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะสามารถใส่คาร์ซีทได้เป็น ISOFIX นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่น
สัญลักษณ์ ISOFIX นะครับมีทุกเบาะเลยนะครับตรงนี้สามารถใส่เบาะเด็กได้และนี่เลยนะครับเพิ่มความสวยงามด้วยการตกแต่ง scuff plate นะครับที่เรืองแสงเป็นโลโก้ Alphard
มันสบายจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่พี่ปั๊บโอ้โห Alphard นั้นที่หนึ่งแล้วกับการนั่งสบายเนี่ยแต่ว่าหน้าเรามืดๆไปหน่อยวะพี่
ใช่ครับ อ่า เราก็เปิดสิครับ
โอ้เปิดอะไร
เปิดเปิด นี่เราเปิดหลังคาได้ครับ
เปิดหลังคาอันนี้ก็ร้อนนี่พี่
ร้อนหนะร้อนแล้วก็ปิดดิครับ
เออพอปิดแล้วอันนี้ก็จะเปิดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะให้
อ๋อแต่ทีนี้อันนี้อันนี้รูดมือได้
แสงสว่างเขาเรียกว่า
อ่า
อ่า moonroof เอาไว้ เอาไว้ดูดาวตอนคืนนะครับผมแล้วก็ที่นั่งด้านหลังเนี่ยสะดวกสบายมาก
moonroof อืม ใครอยู่ในเมืองก็ดูเสาไฟไปก่อนนะฮะ
ครับผม มีแอร์ มีแอร์ให้ทุกที่นั่งนะครับ เนี่ยให้ทุกที่นั่ง แล้วก็ด้านหลังก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เอง
อ่า ควบคุมได้อิสระ
อ่า ใช่ใช่อ่า
อ่า สามารถปรับได้จากข้างบนนี้นี่คือแผงควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็น Air Sunroof หรือว่าเป็น Ambient Light นะครับรอบคันซึ่งมีตั้งแต่เสานู้นเลยนะครับปรับได้เปลี่ยนสีได้เลือกสีได้สิบหกสีด้วยกัน
เปลี่ยนสีได้ โอ้เปิ้ลครับนี่มันอะไรครับเนี่ย
อันนี้ครับเป็นจอกลางนะครับสำหรับผู้โดยสารแถวหลังโดยเฉพาะเลย
เป็นมอนิเตอร์มาจากด้านหน้าใช่ไหมครับ
มอนิเตอร์มาจากด้านหน้าเลยไม่ว่าข้างหน้าจะเปิด Netflix YouTube หรือ Prime Video อะไรต่างๆก็สะท้อนกลับเข้ามาข้างหลังให้ข้างหลังได้ดูด้วย
คันนี้เปิดได้เลยเหรอครับเนี่ย
ผมว่าเปิดได้นะเพราะว่ามองเข้าไปแล้วน่าจะเป็นจอ Android แล้วนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรอย่างนี้เพื่อจะเปิดอินเทอร์เน็ตเล่นได้ตลอดและจอหลังนะครับไม่ใช่เล็กๆเลยผมว่าใหญ่มากๆสิบห้าอ๋อเขาเขียนไว้แล้ว สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับเป็นแบบ เอช ดี แบบ ไอ พี เอส แล้วด้วยบอกเลยดูหนังฟังเพลงสบายมากๆ
เดี๋ยวเราย้ายไปดูข้างหน้ากันครับว่าคันนี้มี option อะไรบ้าง
ได้เลยครับก่อนที่เราจะไปข้างหน้ากันนะครับสำหรับใครที่นั่งเดินทางไกลๆนะครับอยากจะชาร์จโทรศัพท์เราก็เปิดช่องนี้ขึ้นมาเป็น ยู เอส บี Type A ทั้งสองช่องเลยชาร์จโทรศัพท์ได้ยาวๆ
โอเค คันนี้นะครับ option นี่สำหรับการขับขี่นี่เยอะมากนะครับ
ได้นะโอเค
เริ่มต้นอย่างแรกเลยก็ได้ครับ นี่ครับ นี่มีช่องใส่แว่นตา ด้วย
มันขับขี่ยังไงครับพี่
อ๋ออ๋อไม่ให้ไม่ให้อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่คนนี้เลยก็คือกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งอาจจะเห็นอย่างเงี้ยเป็นกระจกมองหลังก่อน แต่ถ้าเราทำงี้ อุ๊ย เราเห็นใครเนี่ย เขาเรียกว่า digital mirror inner เฮ้ย inner mirror อ่ะ
อืม อ่ะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น เพื่อที่เราจะได้เห็นมุมหลังเนี่ยอย่างชัดเจน
โดยที่ไม่ต้องมองมองผ่านภายในรถ
อ่า ใช่
อ่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับผมส่วนเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็น
เทคโนโลยีใหม่
blind spot นะครับ
อ่า blind spot สองฝั่ง
เป็นเตือนจุดอับเวลาที่ขับรถ
นู้นอ่า
นะครับ มีทั้งสองฝั่งพวงมาลัยหนัง Nappa นะครับ แล้วก็จะมีเป็น multifunction บนพวงมาลัยทุกอย่างควบคุมโดยพวงมาลัยทั้งหมดนะครับ มีเริ่มตั้งแต่ Adaptive Cruise นะครับ Lane Change อ่า พี แคส
ตัวหน้าปัดนะครับก็จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ และยังมีตัวจอกลางนะครับไว้บ่งบอกสถานะของตัวรถได้ทั้งหมดเลย
ไหนๆก็ถ่ายแล้วนะครับนี่ให้เห็นเลขไมล์กันชัดๆนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน โล คันนี้นะครับมีประวัติเข้าศูนย์ที่โตโยต้าด้วยครับผมไมล์แท้แน่นอน
เข้าศูนย์โตโยต้าตลอดเช็คไปเจอว่าทำอะไรมาบ้าง มาดูกันที่ดีไซน์ interior ในรถนะครับ แผงประตูนะครับจะเป็นสีเบจนะครับ เป็นหนังแท้ตัดกับลายไม้นะครับ และก็ยังมีตัวคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซลนะครับที่เป็นหนังสีดำตัดกับตัวโครเมียมนะครับทำให้รถดูหรูหรามากๆ ถัดลงมานะครับก็จะเจอกับจอกลางขนาดใหญ่ประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลย แล้วก็เป็น Android ด้วย และถัดลงมาจากตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเจอกับแผงควบคุมแอร์นะครับ จะเป็นดิจิตอลทั้งระบบเลย สามารถปรับแยกซ้ายขวาหน้าหลังได้เอง สาม โซนเลยทีเดียวเชียว เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ หก speed มาพร้อมโหมดการขับขี่ สาม อย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น อี วี Mode Sport Eco นะครับ ซึ่ง อี วี Mode เนี่ยสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ สิบ กว่ากิโลเลย และตัวเบรกมือของเจ้าคันนี้นะครับเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ มาพร้อมกับเบรกโฮที่เอาไว้ใช้เมื่อตอนรถติดนะครับ เราจะต้องไม่ต้องเบรกเอง และนี่เลยครับผมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเมื่อเราสตาร์ทรถก็จะมีกราฟิกเท่ๆมาแบบนี้พร้อมกับภาพสมจริงนะครับรอบคัน และเมื่อเรากดถอยหลัง ทุกอย่างก็จะเป็นสีสันชัดเจน ไม่ว่าจะลาย guidance นะครับ ไม่ว่าเราจะถอยสภาพสภาพไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้มุมไหนในการถอยนะครับ
ท้ายรถนะครับผมก็สามารถเปิดได้จากกุญแจรีโมทหรือว่าจากด้านหน้านะครับ เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมก็จะมีที่เหลือไว้ให้เก็บสัมภาระได้ประมาณนี้เลยนะครับผม
เอ๊ะ ผมว่าอันนี้น่าจะตัดสำออกไปอะเหลือแต่ภาระ
อ๋อเหรอโอเคอ่าเบาะด้านท้ายนะครับ สามารถพับเก็บได้ง่ายๆนะให้ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับโชว์ให้ดูมือเดียวนะครับจริงๆเขาไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแต่ว่าเบาะมันเบามากนะครับผมขอบคุณมากนะครับครับผม
ไปไปแล้วค่ะ
ครับผมเชิญครับครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปตัวรถกันที่ด้านหน้านะครับ
และสำหรับราคาค่าตัวของเจ้า Alphard Hybrid X ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ปั๊ก
สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครับผมเท่านั้น
เท่านั้นกับไมล์น้อยๆขนาดนี้
ครับผม
รถปีใหม่ๆขนาดนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ จัดไฟแนนซ์ได้เกินด้วย
คันนี้นะครับรับประกันเรื่องชนน้ำท่วมเลขไมล์นะครับสีเดิมทั้งคันไม่เคยมีชนเลย
และสีก็มีการเคลือบมาให้แล้วเรียบเรียบร้อยด้วย ป้องกันการมีรอยริ้วรอยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นสีคุณจะเดิมไปอีกนานเลยสำหรับใครที่สนใจรถ Alphard คันนี้นะครับ สามารถทัก inbox มาที่ เอช บี ซี Garage ของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line อะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ